ครับได้ครับท่านเจ้าวาดครับ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญและชาวพุทธทั่วโลก วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสองค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่เตรียม ที่จะหล่อเททองหล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสงจันดาโชโต
ครับ
ที่พวกเราท่านทั้งหลายความเคารพนับถือ ถูปาละหาบุคคลสี่จำพวก พระพุทธเจ้าหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งพระอรหันต์พระเจ้าจักรพรรดิ บุคคลเหล่านี้ สมควรที่จะสร้างสถูปเจดีย์รูปเหมือนไว้กราบไหว้เคารพ บูชา ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ เททองหล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสงจันทโชโตซึ่งมีหน้าตัก สิบเก้า เมตรความสูง ยี่สิบเก้าจุดเก้า เมตรเป็นรูปหล่อทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขอเจริญพร
ก็ สวัสดีสาธุชนนะครับ ชาวภาคอีสานนะครับ ทุกๆจังหวัดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ที่พวกเราได้รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่แสงนะครับ ที่วันนี้ก็มีประชาชนญาติโยมชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ยโสธรนะครับ ชาวอุบลนะครับ ก็มาร่วมกันขึ้นป้ายเพื่อเตรียมงานหล่อองค์หลวงปู่แสงนะครับ หน้าตักกว้าง สิบเก้า เมตรนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เจริญวิปัสสนากรรมฐานขององค์หลวงปู่แสงครับถือว่าศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ โดยได้รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่ให้เมตตาสร้างนะครับ ก็ขอเรียนเชิญประชาชนนะครับ ชาวภาคอีสานทุกท่านและก็คณะศิษยานุศิษย์จากกรุงเทพมหานครนะครับ มาร่วมกันวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เพื่อหล่อองค์หลวงปู่ครับ แล้วก็เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์ตอกเสาเข็มนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็ได้เป็นฤกษ์งานมาดีเป็นวันดีนะครับ เราก็ได้ขึ้นป้ายองค์หลวงปู่นะครับ
เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไป